สวัสดีครับ พบกับผมนะครับจิ๋วแปดแปด เอช พี อีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องรถนะครับ ตอนนี้รถเราก็ถึงรอบการ service แล้วนะครับ การถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็จะเปลี่ยนกรองอากาศกรองแอร์อีกครั้งนะครับ ไมล์รถเราอยู่ที่ เก้าหมื่น แล้วนะครับ เก้าหมื่นสองพันหกสิบเจ็ด ต่อมาอันนี้เป็น ก็อุปกรณ์นะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้ก็จะมีบล็อก ชุดบล็อกนะครับ มันก็จะมี ที่ต้องใช้น่าจะมี เบอร์สิบสามนะครับบล็อกเบอร์สิบสามแล้วก็ บล็อกเบอร์สิบสามสำหรับตัวขันปล่อย น้ำมันเครื่องออกนะครับ ตรงที่อ่างน้ำมันเครื่องกับบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ที่จะไว้ขันตัวเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ เราใช้ของคัสตอนนะครับ แปดลิตรนะครับ ทั้งหมด อันนี้แกลลอนหกลิตร อันนี้อีกแกลลอนละลิตรนะครับ อันนี้ก็สั่งมาจาก Lazada นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็กรองน้ำมันเครื่องนะครับ สั่งมาจาก Lazada เหมือนกัน เป็นของ มีตีตาฟอร์ดมาเลยนะครับ ของน้ำมันเครื่อง ก็ถามว่าทำไมต้องใช้แปดลิตร ก็จะมีจากคลิปที่แล้วที่เป็นคลิปที่ผมไปเติมน้ำมันเครื่องเพิ่มแปดลิตรนะครับ ตอนนั้น ถามว่าทำไมถึงใช้แปดลิตร หรือบางคนเขาถาม สงสัยกันว่าสรุปฟอร์ดใช้กี่ลิตรนะครับ ฟอร์ด สองจุดสอง ลิตร น้ำมันเครื่องรวมไส้กรอง แปดจุดหก ลิตรนะครับ นี่นะครับ คือถ้าเราสงสัยอะไร ยังไงนะครับ ก็เปิดดูจาก manual นะครับ ผมส่วนใหญ่ผมก็เปิดอ่านการเช็คระยะนู่นนี่นั่นจาก manual ว่าต้องเช็คอะไร รอบที่ เก้าหมื่น โลเราเช็คอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องเช็คดูนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเริ่มถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ
อ๋อค่อยๆหมุนออกนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผม เดี๋ยวระวัง น้ำมันมันจะพุ่งไหลออกนะครับ ดำเลยนะครับ น้ำมันเครื่องประมาณแปดลิตรนะครับ
นี่หลังจากเราถอดออกมานะครับ มันจะมี นี่นะครับ อันนี้เป็นน็อตน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ซีลน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เราจะต้องเปลี่ยนด้วยเหมือนกันนะครับผม ครับ ทีนี้มาถอดกรองน้ำมันเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องถอด พวกน็อต น็อตตัวที่เป็นตัว cover บังตรงนี้นะครับ จะเป็นแผ่นยางออกนะครับ เพราะว่ากรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ข้างในนู้น โอเคครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันเลย แล้วตอนนี้ถอดออกมาหนึ่งตัวแล้วครับ คือน็อตมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย ตัวเกลียวมันจะเป็นเกลียวพลาสติกเนี่ย บางตัวที่ใช้พอมันฝังอยู่นานๆแล้วมันขันไม่ออกนะครับ บางทีมันติดดินติดทรายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ออกมาหนึ่งตัว นี่ครับ เนี่ยมันจะมีพวกดินพวกทรายอะไรยัดนะครับ โฟกัสโฟกัสนู่นนะครับ ตัวน้ำมันเครื่อง คือของฟอร์ดมันจะมีแบบเป็นน็อต เป็นหัวน็อตอย่างนี้เลยนะครับ แต่มันเป็นพลาสติกนะครับ เนี่ย คือเราสามารถใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบสี่ขันได้เลย มันจะไม่เหมือนพวกรุ่นอื่นๆ ที่มันจะมี ตัวเป็นถ้วยๆนะครับ ที่เราจะต้องมีเครื่องมือเฉพาะของมันอีก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราถอดอีก อ๋อยี่สิบเจ็ดจริงๆด้วยครับผม อยู่ค่อนข้างลึกเลยครับ ต้องกดหมุนดีๆนะครับ น่าจะออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอันใหม่นะครับ แต่ว่าต้องทำความสะอาดสักหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะดูดน้ำมันตรง ที่บ่ออันนี้นะครับ ออกนะครับ นี่นะครับ ตรงอ่างที่มัน เป็นตัวใส่ กรองนี่นะครับ ดูดออกนะครับ เป็นน้ำมันเก่า ก่อนที่จะใส่กรองใหม่ลงไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เป็นของเก่านะครับ เดี๋ยวดึงออก โอ้ เลอะเทอะหมดละ
จะเปิดตะกล้องเด้
อันนี้ได้ตากล้องตัว กระจิ๋วหลิวนะครับมาช่วย จริงๆมันต้องใช้น้ำมัน เบนซินล้างทำความสะอาดสักหน่อยนะครับแต่ เราไม่ได้เตรียมไว้ โอลิงอยู่ตรงนี้นะครับที่เราจะต้องเปลี่ยน นี่นะครับ เดี๋ยวเราต้องแงะออก นี่นะครับ โอลิงเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าอันเก่ามันจะเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับ น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่อันใหม่เข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น โอลิงของน็อตน้ำมันเครื่องนะครับที่เราเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องใส่ นี่โอลิงตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเราใส่กรองน้ำมันเครื่องเข้าไปก่อน ไม่รู้ใส่ด้านไหน นี่นะครับกรองน้ำมันเครื่องใหม่ไม่รู้จะใส่ด้านไหนนะครับมันเหมือนกันทั้งสองด้านน่าจะไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาตัวด้านตัวหนังสือขึ้นแล้วกัน ก็กดลงไปเลยนะครับได้แล้ว นี่นะครับแล้วก็ใส่โอลิงอันใหม่เข้าไป นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องเอา ถ้ามีจระบีก็เอาจระบีนะครับทาถ้าไม่นั้นก็เดี๋ยวเราเอาน้ำมันเครื่อง อันใหม่ของเรานะครับทาทาทาให้มันลื่นๆสักหน่อยนะครับเพื่อที่เราจะขัน ปิดเข้าไปนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำมันเครื่องอันใหม่ของเราเนี่ย ทาแทนนะครับ นิดเดียวนะครับ ต้องค่อยๆใส่นะครับขั้นตอนใส่นี่ต้องระวังนะครับอย่าให้มันปีนเกลียว ค่อยขันเข้าไปนะครับผม มันก็จะหนืดๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะที่เราใส่ซีลไปแล้ว ก็ค่อยๆนวดลงไปนะครับ ก็ผมก็เพิ่ง ทำเองเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็ จะระแวงระแวงนิดนึงกว่า จะผิดพลาดตรงไหนนะครับตอนนี้เข้าตึงแล้วนะครับ เอาแค่ตึงมือนะครับผม เพราะว่าถ้าผิดพลาดขึ้นมาปุ๊บเราจะไม่มีสเปรย์ ไม่มีอะไรในการที่จะ เปลี่ยนนะครับ <laughs> ก็ต้องวิ่งออกไปซื้อ หาใหม่อีกก็จะยากนะครับ โอเค น่าจะอยู่แล้วนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เดี๋ยวเราจะไปปิด ส่วนน็อตน้ำมันเครื่องก็เดี๋ยวคำดูสักหน่อยนะครับ ว่ามีรั่วซึมไหม
แต่จิ๋วล้างรถต้องไทยนะ
นี่นะครับเอียดทำความสะอาดสักหน่อย
ช่วยทำความสะอาด
ผมก็เพิ่งลองทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนก็เข้าศูนย์ก็หมดครั้งละ หกพัน นะครับ อันนี้ก็ซื้อของมาจาก Lazada รวมๆแล้วทั้งหมดหมดประมาณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ ทั้งน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ กรองแอร์กรองอากาศนะครับ ก็ประหยัดลงไปนะครับ จุดไหนที่เราทำได้เอง
ไหน ข้างในหนึ่ง
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปปิด โอเค อ๋อต่อไป เดี๋ยวผมจะเข้าไปปิดตัวฝาถังน้ำมันเครื่องใต้ท้องแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาซีลตัวนี้ไปเปลี่ยนใส่นะครับแล้วปิดแล้วเราจะเติมน้ำมันเครื่องกันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเติม น้ำมันเครื่องแล้วนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเช็คดูที่ก้านก่อนว่าตอนนี้ระดับน้ำมันเครื่องเป็นยังไง นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองจิ้มดูนะครับว่าน้ำมันเครื่องเก่าเราเหลืออยู่ขนาดไหน ไม่มีแล้วนะครับไม่มีติดก้านมานะครับ เนี่ยนะฮะไม่มีติดก้านมาแล้ว เปิดฝาออกนะครับ อย่างนี้เอา น้ำมันเครื่องที่เราใช้นะครับก็ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของคัสตอม มาดู อยู่เท่าไหร่นะครับ โอ้ขึ้นมาก็ถึงเต็มแล้วนะครับ จริงๆ ที่ค่อนข้างแม็กของก้านไปแล้วนะครับ แต่ว่า คู่มือบอกให้เติมแปดลิตร เราก็ต้องเติมแปดลิตรนะครับ เพราะว่า จริงๆเติมเจ็ดลิตรถามว่ามีปัญหาไหมไม่มีปัญหาครับ แค่เพียงแค่อายุในการใช้งานของเรามันก็อาจจะต้อง ให้มันสั้นลงไปหน่อย เพราะว่า มันไม่เต็ม เครื่องสมบูรณ์นะครับ มันก็อาจจะเคยถ่ายหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันโลเราก็อาจจะถ่ายแค่หนึ่งหมื่นโลเราก็ถ่ายไปเลยอย่างเงี้ย หรือจริงๆมันยิ่งถ่ายบ่อยมันก็ยิ่งดีนะครับ น้ำมันเครื่อง แต่เพียงว่ามันก็เปลืองเท่านั้นเองครับ เราใส่ให้เต็มเต็มแปดลิตรกันไปเลยครับ โอเค หมดแล้วนะครับแปดลิตร ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมคงจะจบเท่านี้นะครับเพราะเป็นคลิปการถ่ายน้ำมันเครื่องของ Ford Ranger สองจุดสอง แล้วนะครับ สรุปคือใช้ แปด ลิตรนะครับ ที่ผมใช้นะครับ หรือท่านใดใช้ เจ็ด ลิตรก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่เพียงแค่ก็ หมั่นถ่ายใหม่นะครับ อาจจะหมื่นโลถ่ายหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ที่ทำนี้ก็ไม่ได้ว่าแนะนำอะไรใครหรือยังไงนะครับ แค่อยากแชร์ ประสบการณ์นะครับ การทำผมก็เพิ่งทำครั้งแรกเองเหมือนกันนะครับ เพิ่งหัดทำเองครั้งแรก ก็ท่านใดที่อยากลองทำเอง หรือมีอะไรยังไงก็คอมเมนต์แนะนำได้นะครับ ที่แบบว่า เข้ามาแชร์ข้อมูลแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ ไม่ว่าคนจะ คอมเมนต์ด้านดีหรือด้านลบก็คอมเมนต์ครับ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ผม รับฟังได้หมดนะครับ ผมส่วนหลังจากนี้เราก็จะไป เปลี่ยนกรอง กรองอากาศ กันนะครับ อันนี้คือผมเคยทำไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในช่องของผมเอง ก็ใครที่อยากรู้ว่าใส่ยังไงก็ลองไปดูนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะใส่เลย ผมจะไม่ได้ถ่ายในคลิปนี้นะครับ ผมแล้วก็แกงกรองแอร์เหมือนกันนะครับ ผมจะมีคลิปที่ผมเคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าผมเปลี่ยนยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่กดติดตามให้นะครับสำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมหรือคลิปอื่นๆผมก็จะมีคลิปหลากหลายนะครับ ในการ ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นของผมนะครับ หรือทำรถนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ